สวัสดีครับคุณผู้ชมนะแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่เครือข่ายของทีวีชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ วันที่บันทึกเทปก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะเวลาขณะนี้ก็บ่ายสองโมงเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ ก็เป็นการสืบเนื่องนะสืบเนื่องมาจากการพูดคุยกันถึงเรื่องภารกิจชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ แล้วก็ วิทยากรวันนี้นะครับ ก็มีคุณชายชมชัยซึ่งมาในฐานะที่ เป็น เป็นนักวิชาการอิสระหรือเป็นผู้ที่มี ความช่ำชองมีประสบการณ์เกี่ยวกับแนวความคิดเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเรื่องของ การที่จะทำตามฝันนะฮะการที่จะชาร์จเพิ่มพลังให้กับตัวเองการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองนะครับอีกคนหนึ่งนะก็เป็นน้องบูมนะบูมศรีราชานะอายุยี่สิบสองปีนะครับ บูมศรีราชานี่ก็ อยู่ที่หมู่บ้านรินทองนะฮะ ลำลูกกาคลองสองนะแต่เกิดที่ศรีราชานะคุณพ่อคุณแม่ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่คลองสองก็แปดปีแล้วนะโดย โดยทำอะไรนะ
ขายข้าวนึ่งครับ
ขายข้าวนึ่ง ที่ทำเป็นถุงๆกันนะถุงร้อนนะ
ครับ
ถุงละสิบบาท
ก็ข้าวหอมมะลิแปดบาท ข้าว เขาให้เจ็ดบาทครับ
เอาเจ็ดบาท
แล้วก็ข้าวเหนียวห้าบาท
ห้าบาท เป็นการขายปลีกใช่ไหมไม่ได้ขายส่งนะ
ขายปลีกครับ
ขายปลีกนะไปขายตามตลาด ตามตลาดนัดนะครับ บูมนี่ก็ได้เข้ามาใช้ชีวิตในในชุมชนนะครับชุมชนบ้านพักใจนะ มาวันนี้ก็คือ มาร่วมรายการชีวิตใหม่สร้างได้เพราะเรามีมีโครงการที่จะขับเคลื่อนต่อนะก็คือว่าสมาชิกท่านใดที่มีความสนใจหลังจาก ออกจากบ้านพักใจไปแล้วนะอยากจะสมัครนะเข้ามาโรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้นะครับก็ เข้ามาสมัครแล้วก็กลับบ้านแล้วก็พบปะกันบ้างนะครับเป็นการประเมินผลเป็นระยะระยะนะฮะว่าชีวิตของแต่ละคนนี่เป็นไงมั่งอย่างคลิปที่เราถ่ายเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ่ายเก็บเอาไว้นะครับถ้าน่าสนใจแล้วก็จะนำขึ้นชีวิตใหม่สร้างได้ทีวีออนไลน์ทาง YouTube นะฮะแต่ถ้าดูแล้วมันไม่น่าสนใจก็เก็บเอาไว้เป็นสื่อการสอนนะครับสื่อการสอนนะฮะ คราวนี้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็คงจะได้ชม นะครับ คลิปที่ผ่านไปที่มีคุณชายชมชัยได้พูดถึง เรื่องของ การสั่งใจตัวเองเรื่องของ รู้ว่าปัญหาของอุปสรรคนะฮะของ ชีวิตเนี่ยที่มันมันยังไม่ไม่สำเร็จเนี่ยนะครับรู้แต่แต่มันยังยังยังทำไม่ได้นะครับ แต่ก็รู้ว่าควรจะทำอย่างไรนะครับ ถึงวันนี้หลังจากเราพูดคุยกันก็ผ่านไปสองวันแล้วนะครับ มีความเห็นยังไงบ้างนะฮะ ที่จะเลือกเดินทางชีวิตต่อไป นะ หรือมีอะไรเสนอแนะนะอยากจะมาร่วม กับ ภารกิจชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ หรือไม่นะฮะ แต่คุณชายคงจะมีความคิดเป็นของตัวเองแหละนะครับว่าอยากเลือกเลือกเดินทางที่ตัวเองกำหนดนะเพราะชีวิตใหม่สร้างได้เนี่ยมันเป็นชีวิตใหม่ที่ สำหรับมีหัวใจใฝ่คุณธรรม นะเพราะเราจะใช้หลักธรรมเป็นตัว เป็นเครื่องมือนะเป็นเครื่องมือในการก้าวเดินทางของชีวิต ครับ ส่วนคุณชายนี่ก็ยังยืนยันว่า
ทำการตลาดการค้า
ทำการตลาดทำการค้า
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องกลับไปเป็น พนักงานเซลล์เหมือนเดิม
อืม
ตามความเป็นจริง
ครับ
ที่เรากำหนดเกมได้
ครับ
นะฮะ
ครับ
เกมเราจะต้องทำอะไรที่เราสามารถกำหนดเกมได้หมากตัวเราจะเดินหมากไหนหมากไหนไม่ใช่คนอื่นกำหนดเบี้ย
อืม
คราวนี้เรื่องว่าทำไมล้มเหลวผมก็อธิบายไปแล้วนะฮะ ก็รู้อยู่แต่มันทำไม่ได้ ก็บอกไปแล้วว่าสามข้อสันดานนิสัยแต่เลือกข้อที่สามเจตสิก ถ้าเป็นคิดเขาบอกว่ามารหลอก ถ้าคิดเขาบอกว่ามารหลอกถ้าไปทำชั่วนะครับบางคนไม่ต้องกินเหล้ากินเบียร์จะทำชั่วเรื่องคอร์รัปชันเรื่องอะไรแต่ละคนมันก็ มีจุดไม่เหมือนกันนะครับ ร้อยคนมันก็รู้ว่าอะไรดีไม่ดีอันนี้ขาวดำทุกคนมันทำหมดแล้วครับแต่ลักษณะการทำมันจะแตกต่างกัน วิญญาณแต่ละดวงนะฮะสำหรับผมเนี่ย ที่ผมบอกว่า ถ้าวันนี้วันสุดท้ายในชีวิตคุณคุณอยากจะทำอะไรมากที่สุด จริงๆครับผมพูดออกมาจากวิญญาณจริงๆแต่ผมอาจจะตีโจทย์แตก ต่างกว่าสตีฟ จ็อบส์ตรงที่ว่าผมก็ตายทุกวันเหรอครับ กลางคืนเวลาผมหลับผมตายแล้วครับ ตื่นขึ้นมาผม มีความฝันนะครับเป็นความฝันผมผมตื่นขึ้นมาวันนี้ผมอยากจะทำอะไร พอถึงเวลาหลับผมก็ตายครับก็จริงไหมล่ะครับเวลาเราหลับก็เหมือนการตายแต่ยังไม่ตายจริงนะครับซ้อมตาย คือไม่รับรู้อะไรทวารทั้งหก แต่พอตื่นขึ้นผมอยากจะทำอะไรผมก็ต้องทำนะครับ เป็นความสุขของผมที่ผมอยากจะทำเป็นความพอใจของผมเป็นปรัชญาการมองโลกของผมที่ผมอยากจะทำ
ครับ
ไม่ใช่คนอื่นกำหนดนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วสิ่งที่ที่จะทำเนี่ยถ้ามันเกิดไป ไปเบียดเบียนคนอื่นเขาเนี่ยไปไปสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับคนอื่นเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ใช้หลักธรรมเนี่ย เอ่อ ทำไหมหมายถึงว่า เอ่อเหมือนกับ เหมือนกับคล้ายๆหลอกลวงอ่ะคล้ายๆเหมือนกับโกหกอ่ะอ่าคล้ายๆว่า เหมือนว่าเหมือนเช่นเช่นว่าไปยืมเงินเขามาแล้วนะครับแล้วบอกว่าจะไปทำยืมเพื่อไปลงทุนนะฮะทำนู่นทำนี่แต่ความจริงไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปทำอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เฉยๆไปนะมันก็เหมือนว่าผิดนัดไปนะครับแล้วก็ไปไป ไปที่คนอื่นต่อ อย่างนี้มันมันอยู่ในภารกิจด้วยไหมหมายถึงว่า คือมุ่งสู่ฝันนั่นแหละคือทำตามที่ตัวเองต้องการให้มันสำเร็จนะเพราะต้องตัดสินใจนะต้องตัดสินใจแล้วถ้าการตัดสินใจมันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ไม่ไม่เรียกร้องไม่บอกว่าเขาเดือดร้อนเนี่ยนะ ตัวเขาไม่เดือดร้อนแต่อาจจะเป็นครอบครัวเขา เพราะเงินถือว่าเงินเราเราไปเอามาเนี่ยเขาอาจจะแอบให้ นะฮะสามีแอบให้เมียไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ แต่พอเมียรู้แล้วเนี่ยนะครับก็ทะเลาะกัน นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนเสียหาย อย่างนี้เนี่ยทำทำด้วยไหมหรือว่า ไหนลองลองเพราะว่าบางทีคนเราถ้ามันไม่มีศีลธรรมไม่มีคุณธรรมในหัวใจเนี่ยเราก็จะไปเดินเดินโดยที่ อ่าไม่ไม่รู้จักแยก นะอันนี้บูมฟังด้วยนะเดี๋ยวจะจะจะถามประเด็นของของบูมด้วยนะถึงใจตอบตอบประเด็นตรงนี้ก่อน
อ่าประเด็นนี้ผมจะตอบให้เข้าใจแบบชัดเจนมากนะครับ
ครับชัดเจนนะครับ
เพราะว่าคนเรามันจะได้รู้ลึกลึกว่าสิ่งสิ่งสิ่งอะไรเขาถึงทำเช่นนี้ ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ทำหรอกครับแต่เกิดการตัดสินใจของเขา ถามว่าโดยปกติถ้าผมทำงานเนี่ย ผมไม่เคยไปเดือดร้อนใครนะครับถ้าผมทำงานแต่ในเมื่อผมไม่มีทำงาน การตัดสินใจของผมไม่ทราบว่าตัดสินใจผิดหรือถูกแต่ผมได้ตัดสินใจไปแล้วว่าผมต้องทำตรงนี้ พอทำไปตรงนี้เจตนาของผมนะครับบางทีผมทำไปผมก็เปลี่ยนแผน ก็คิดใหม่ว่า คือความคิดผมจะตัดสินใจตลอดทุกนาทีที่ผมบอกว่าวินาทีวินาที นะครับผมต้องตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ จะถูกหรือผิดก็อีกกรณีหนึ่งแต่ผมได้ตัดสินใจไปแล้วในตรงนั้นนะครับซึ่งคนไม่รู้เรื่องลึกแต่อยากให้มองย้อนว่า ผมเคยทำงานมา เหตุการณ์ทุกอย่างปกตินะครับ ผมไม่เคยไปบอกบุญเลยครับไม่เคยทอดกฐินนะครับ คราวนี้พอผมไม่ได้ทำงานนะครับก็จะเจอเหตุการณ์ทอดกฐินเกิดขึ้น
เอาล่ะโอเคแล้วไอ้ที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยนะฮะ ทำไมมันถึงไม่ได้ทำงาน ก็นั่งทำงานอยู่ดีๆทำไมมันถึงมีปัญหาอุปสรรคไม่ได้ทำงาน อย่างเช่นอุบัติเหตุเนี่ยนะเกิดแผลที่นิ้วต้องขาดงานต้องไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย มันเพราะอะไรสาเหตุที่สำคัญ
หมายถึงที่ถามผมว่าทำไมผมไม่ไปทำงาน
เพราะป่วยแล้วเพราะป่วยอ่ะเพราะต้องไปโรงพยาบาลไม่ไปนอนโรงพยาบาลเพราะเจ็บ
ครับครับครับ
ทำไมถึงเจ็บ
ทำไมถึงเจ็บนะครับก็เกิดจาก วันนั้นมีเหตุการณ์ไปดื่ม ดื่มเหล้ากับเพื่อนนะครับดื่มเรเจนซี่ด้วยนะครับตอนเช้านะครับ
ครับ
แล้วเกิดปะทะกันกับโต๊ะกลุ่มหนึ่งนะครับผมก็โดนเก้าอี้หินล้มทับที่นิ้วปลายก้อยเลย
อ๋อโดนปะทะกัน
ปะทะกันกับกลุ่มแต่ผมไม่ได้ปะทะกับเพื่อนนะครับปะทะกับเพื่อนในกลุ่มหนึ่ง
เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเกิดกันคอมเมนต์กันเนี่ย
ครับ ครับเกิดคอมเมนต์แต่ว่าเหตุการณ์ก็ปกติครับ
กลุ่มนั้นก็กินกินแอลกอฮอล์เหมือนกัน
แอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับพอเหตุการณ์ปกติผมก็เมามากนะครับผมก็ไม่ไปหาหมอเพื่อนก็ซื้อเอาพลาสเตอร์ พันนิ้วเลยนะครับสามนิ้วผม
ครับ
แล้วเสื้อผมนี่เต็มไปด้วยเลือดนะครับผมก็นอนตั้งแต่เช้านะครับ
อืม
จนถึงสว่างวันรุ่งขึ้นโดยไม่แตะข้าวเลยครับ
อืม
สี่มื้อครับไม่แตะโดยหลับแบบนโปเลียนนะครับปิดลิ้นชักหมดพอตื่นขึ้นผมปวดแผลมากนะครับ ปวดแบบสุดยอดนะครับเงินก็ไม่มีสักบาทผมเดินไปที่อนามัยเลยครับข้าวก็ไม่ได้กินนะครับ ไปอนามัยศาลาแดงศาลากลางนะครับเขาตกใจเห็นแผลผมครับเพราะว่าโอ้โหตัดนิ้ว
เออโอเคครับ ที่ไปดื่มรีเจนซี่เนี่ยผมเคยดูสมุดบัญชีนะฮะ ที่มาโชว์นะฮะ รู้สึกว่าป๊อกที่ถ่ายหรือบูมก็เห็นอยู่เหมือนกันถ้านึกขึ้นได้ว่า ถอนไปวันนั้นทีเดียวเลย หกพันเจ็ดร้อย
ครับหมดเกลี้ยงครับ
มันมันมาเชื่อมโยงกับไอ้ไปกินรีเจนซี่ไหมฮะ
ครับหมดเลยครับ
หมดเลยนะฮะ
คืนเดียวครับ
แล้วพอประสบอุบัติเหตุนะฮะไม่มีเงินสักบาทเลยครับ
ครับ
นี่ทุกอย่างนี่มันมีเหตุมีที่มานะฮะแต่โอเคขอหยุดประเด็นตรงนี้ไว้ก่อนนะหันกลับมาถามบูมอีกครั้งหนึ่งว่าที่บูมเคยทำตัวแบบเหมือนกับ
คือ คืนเดียวครับเจ็ดพัน
น่าเบื่อหน่ายนะหมายถึงว่าพ่อแม่ก็ไม่ค่อยชอบนักนะที่เราทำตัวอย่างนี้เนี่ยแล้วบูมเคยเกิดความคิดไหมว่า ก็เคยตัดสินใจอยากจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เคยให้สัญญาว่าไม่ไม่อยากจะทำแบบเดิมแล้วล่ะรู้ว่ามันเป็นขี้นะก็ไม่อยากจะไปกินขี้รู้ว่าเป็นเป็นยาพิษเหมือนที่คุณชายบอกนะรู้ว่ามันยาพิษก็ยังไปกินยาพิษอยู่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะ
แล้วก็ไม่กิน
อ่า พอมีสติรู้ไหม
ก็รู้
ที่ที่สิ่งที่ตัวเองทำว่ามันไม่ดี
ก็รู้ว่าตอนติดคุกอะครับ
เออก่อนก่อนติดคุกไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี
ไม่รู้ครับ
อืม
ติดคุกมาสามรอบอีก อยู่ในห้องขังนี่บอกแม่ตลอดว่า ออกไปจะกลับตัวใหม่เป็นคนดี
อืม
แต่พอ แม่ประกันตัวออกหรือปล่อยออกจาก สถานบำบัด ไปหลงแสงสีไปเจอแสงสีเข้าก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมอีก
เป็นได้อยู่ได้อยู่บ้านได้ประมาณสองสามวัน
อืม
ก็ออกไปเหมือนเดิมครับ
ก็เป็นวนๆอยู่อย่างเงี้ยประมาณสามครั้งด้วยกันคือเข้าไปติดถูกหมดอิสรภาพ
ครับ ครับ
สามรอบ พอหลังจากเป็นไทยแล้วเนี่ยอิสระแล้วเนี่ย ก็โดน ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะกิเลสต่างๆนะเข้าเข้ามา ที่คุณชายบอกว่าเป็นมารเป็น
มันหลอก
มารหลอกเป็น
ถ้าเป็นคิด
วิญญาณร้ายต่างๆนี่เข้ามาดึงดูด
ป้อนป้อนวิญญาณป้อนข้อมูล
กลับไปสู่วังวนเดิม
ใส่ชิป
แล้วแล้วปัจจุบันนี้
ไมโครเวฟ
พอจะมองเห็นหรือยังว่า มัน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 เหตุมันมาจากอะไร เหตุที่เราต้องไปติดกับมารหรือไม่ชนะใจตัวเอง เคยเคยคิดคนเดียวไหมว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรวะ เพราะกฎแห่งกรรมเพราะ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเพราะนิสัยของเราเพราะ
น่าจะเป็นนิสัยครับ
นิสัย
เพราะเป็นคนที่ ชอบไปหาเพื่อนชอบ พบปะเพื่อนครับ
อืม คือมีอะไรก็ไปคุยกับเพื่อนมันสบายใจดี แต่ว่าคุยกับพ่อแม่ไม่ค่อยสบายใจ
ก็ผมเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยกับพ่อกับแม่ครับ
อืมเพราะ
ขนาดวันพ่อวันแม่ผมยังตั้งแต่เล็กจนโตผมยังไม่เคยกราบพ่อกราบแม่ครับยังไม่เคยกอดเลยครับตั้งแต่เล็กจนโต
เหรอเออ อืม ไม่มีแสดงว่ามันไม่ค่อยมีความผูกพันไหมหรือว่าอย่างไง
ก็ ผูกพันนะครับแต่ ด้วยผมว่าด้วยผมที่ความเป็นคนที่ขี้อายด้วยอะไรด้วยครับ
หรือตอนเด็กๆนี่ถามตรงๆว่าพ่อแม่ได้เลี้ยงเรามาไม่รู้ว่าเอาเราไปฝากไว้กับปู่กับย่ากับตากับยายให้ตายายเลี้ยง
ก็อยู่ อยู่กับตาครับ
โอ้อยู่กับตา ตั้งแต่เล็กๆเลยไหม
ก็ ประมาณเจ็ดขวบจนถึงสิบขวบอะครับ ประมาณสามปีได้
อืม เจ็ดขวบถึงสิบขวบแต่ในช่วงเกิดจนถึงเจ็ดขวบนี่อยู่กับพ่อแม่
อยู่ครับ
หมายถึงว่าพ่อแม่เลี้ยงเองเลย
เลี้ยงครับ
หรือเอาเราไปฝากให้คนอื่นเขาเลี้ยงแต่พ่อแม่ไปทำงาน
เลี้ยงครับ
เลี้ยงเอง
พ่อพ่อแม่ทำงานแล้วปู่ตากับยายผมเป็นคนเลี้ยงครับ
โอ้ตากับยายเป็นคนเลี้ยงนะฮะโอเคนะครับ เออถึงวันนี้เนี่ยอยากที่จะมีชีวิตใหม่ไหมหมายถึงว่าเบื่อหน่ายไอ้ชีวิตบัดซบแล้วไอ้ชีวิตที่มันเข้าออก
อยากครับผมว่าผมก็
แล้วเจอยาอย่างเจอยาดีอย่างเจอเครื่องมืออย่าง
ยังครับ
อย่างว่าวิธีการที่มันจะออกจากวังวนเนี่ย
ก็คือผมถ้าเกิดผมออกจากที่นี่คือ ผมก็จะไม่ไปหาเพื่อนเลยครับเพราะกลัวไปแล้วมันติดตลอดเลยครับ
อืมก็ เหรอ
ก็คือกะกลับปล่อยจากบ้านปุ๊บรายงานตัวปุ๊บ
อืม
ตีลงชลบุรีศรีราชาไปบวช
เหรอไปบวชเลย
ครับ หลวงลุง บวชอยู่วัด ไร่กล้วยหรือวัดรังสีสุทธาวาสครับ
วัดรังสีสุทธาวาสเป็นวัดที่น่าเลื่อมใสเหมือนกัน
ครับก็
มีวิธีปฏิบัติที่
ครับ ก็ญาติพี่น้องก็ เสียก็ไว้ที่นั่นหมดครับ
อืมแล้วคิดว่าจะบวชนานไหมฮะ
ประมาณสามเดือนสี่เดือน
โอ้โหก็ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับ ผู้ที่ถ่ายทำตอนนี้คือป๊อกประจันตคามนะครับก็สามารถถามได้นะถ้าป๊อกสงสัยประเด็นที่มันคลุมเครือนะของวิทยากรนะไม่มีความเข้าใจอะไรต่างๆนะป๊อกก็ช่วยช่วยเสริมได้นะช่วยเสริมช่วยกันหรือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางคลิปหรือทางซีดีก็ตามแต่นะมีความสงสัยประการใดนะครับ ก็อาจจะติดต่อย้อนหลังมาเปิดที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ชีวิตใหม่สร้างได้นะฮะหรือติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เก้า ห หนึ่ง สาม สาม สี่ หนึ่ง เก้า สาม ก็ได้นะครับ ส่วนผมเองนะวันนี้มีเอกสารนะครับสอง สองชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสนะครับของสายันสัญญานะครับก็เป็นที่สนอกสนใจ สิ้นแหบมหาเสน่ห์สายันสัญญานะครับ อายุหกสิบปีนะฮะ ตอนนี้จัดพิธี สวด พระอภิธรรมที่วัดไร่ขิงนะฮะทั้งแฟนเพลงทั้ง เพื่อนในวงการนะครับพี่ๆน้องๆในวงการก็โห แน่นขนาดเลยนะไปร่วมสวดกับสายันสัญญานะครับ แต่ก็น่า น่าเห็นใจนะแล้วก็น่าเห็นใจน่าศึกษาด้วยว่าชีวิตสายันสัญญาปัจจุบันนี้นะมันมันไม่ไม่มีอะไรนะมีหนี้ด้วยนะครับต้องเช่าคอนโดอยู่นะฮะ แต่ลูกเนี่ยนะกำลังเรียนหนังสือนะฮะลูกสี่คนแต่สายันสัญญานี่รักลูกมากนะครับเขาแต่งเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าเพื่อลูกนะฮะเพื่อลูกนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ตระหนักว่าชีวิตคนนะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะอย่าประมาทต่อชีวิตนะครับมันอาจจะพลาดพลั้งขนาดว่าสายันสัญญานะครับซึ่งเป็นนักร้องขุนพลเพลงลูกทุ่งนะฮะก็ยังไม่สามารถที่จะยื้อชีวิต ทั้งที่มีคนในวงการนะช่วยเหลือนะครับรักษาพยาบาลเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะฮะซึ่งคุณชายก็ได้พูดถึงอยู่บ้างแล้วนะเรื่องของทวารทั้งหกเนี่ยนะ ทวารทั้งหกนะศาสตร์แห่งการรู้ทันตนเองนะครับ ก็คือว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเป็นเหมือนประตู ที่สิ่งเร้าต่างๆกิเลสต่างๆนะครับความอยากตัณหาราคะนะฮะความโลภโกรธหลงต่างๆเนี่ยที่มันมันเข้ามามันเข้ามาทางไหนฮะเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทวารทั้งหกนี่แหละฮะ เข้ามาทางการเห็นการได้กลิ่นการได้ฟังการได้ลิ้มรสการได้สัมผัสพวกนี้เสร็จแล้วมันก็เกิดภาวะของการติดใจนะติดใจแล้วก็เกิดการเคยชินคุ้นเคยอย่างเมื่อคืนนี่นะครับชั่วโมงชีวิตใหม่ชั่วโมงเสริมสร้างคุณธรรมได้เรียนเรื่องของวาสนาวาสนาสร้างได้นะครับวาสนานี่ก็คือความเคยชินน่ะนิสัยนะครับถ้าเราบ่มเพาะนิสัยตัวไหน เป็นประจำตัวนั้นก็คือวาสนาเช่นนิสัยของความขี้เกียจนิสัยของความไม่กล้าอย่างเงี้ยวาสนาก็ก็จะอยู่แบบเดิมๆแต่ถ้าเป็นนิสัยของความขยันนะรู้จักเก็บหอมรอมริบแล้วเป็นคนที่กล้าหาญชาญชัยนะวาสนาก็คงจะต้องประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างเงี้ยนะครับ ถึงตอนนี้นะครับ ก็คงจะ ปิดท้ายนะครับในในคลิปชุดนี้นะครับโดยการฝากหรือสรุป สิ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับให้กับ คุณผู้ผู้ฟัง โดยเฉพาะการสอนตัวเองก็เถอะนะการย้ำกับตัวเองเพราะว่าสื่อชุดนี้ก็ตัวเองก็ต้องเอาไปดูนะครับเอาไปดูเพื่อการทบทวนชีวิตเพราะตัวผมเองเนี่ยผมจะใช้สื่อนะเป็นเครื่องมือนะเป็นเครื่องมือในการช่วยเราให้ ให้ให้เลิกจากนิสัยเดิมๆสิ่งไม่ดีไม่งามเพราะว่ามันเหมือนเราสัญญาเอาไว้อะนะเหมือนกับเราพูดเอาไว้พูดไว้แล้วเสร็จแล้วเราเราไม่ทำตามที่เราพูดเนี่ยเหมือนเราประกาศให้โลกรู้แล้วเนี่ยแล้วสื่อชุดนี้มันไปทั่วโลกเลยนะทั้งประเทศเลยนะฮะ ตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ได้ไวขึ้นนะคุณชายมีอะไรจะ สรุปแล้วก็เป็นการปิดท้ายรายการ
ผมสรุปแล้วก็อยากจะถ่ายทอดนะครับ ท่านที่ฟังอยู่ก็ไป นำปฏิบัติได้แล้วก็ ใช่หรือไม่ครับ เรื่องจุดหมายครับ ชีวิตคนเรานะครับผมไม่ได้จำโค้ชจอยศิริลักษณ์ขึ้นมานะครับ แต่ผมสามารถขยายความว่าเราเกิดมาในโลกใบนี้สิ่งอะไรที่เราอยากจะเป็น จุดหมายเราที่อยากจะเป็น ฉะนั้นเกิดมานะครับเราต้องตั้งความหวังสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆไม่ใช่คนอื่นอยากให้เราเป็นนะ เรามีจุดมุ่งหมายอยากอะไรอยากที่เราอยากจะเป็นนะครับ แล้วเราก็ ทำเลยครับทำไปปฏิบัติเราจะมีความสุขเราจะไม่แห้งแล้งทางวิญญาณนะครับชีวิตเราจะมีพลังอย่างเช่นบุคคลสำคัญนะครับซีซ่าก็บอกว่าข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อความหวัง ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีจุดหมายนะครับชีวิตเราจะแห้งแล้งวิญญาณอยู่ไปวันๆนะครับ เราจะไม่มีพลัง จุดหมายอะไรก็ได้ครับที่เราตั้งแบบผมเนี่ย ผมเริ่มทำทันทีนะครับผมทำทุกวันนะครับ จะทำมั่วทำผิดผมก็ตัดสินใจคือผมเชื่อมั่นในตัวผมคือผมได้ทำไปแล้วผมก็ภูมิใจนะครับ แล้วชีวิตคนเรานะครับ ที่ผมอธิบายไปแล้วว่า ตายทุกวันนะครับซ้อมตายคือก่อนนอนก็ตายแล้วครับพอตื่นขึ้นมาก็เป็นความฝันนะครับ ช่วงที่ตื่นขึ้นมานะครับนี่เราพร้อมที่จะทำอะไรทุกนาทีไปตามที่เราเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วันนี้สี่สิบหกครับผมยังมีความหวังอยู่ครับ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ มันอยู่ที่ตัวผมไม่ใช่อยู่คนอื่นครับ คราวคราวนี้ผมขอพูดอธิบายข้อข้อหนึ่งนะครับ จำแม่นๆนะครับ เมื่อเราพูดแล้วครับเราอย่าไปหลอกจิตใต้สำนึกครับ ถ้าเราหลอกจิตใต้สำนึกเนี่ยจิตใต้สำนึกไม่ยอมนะครับสมมติเราอยากจะเป็นอะไรเราก็ต้องทำนะครับ ถ้าเราคิดแล้วเราไม่ทำเหมือนหลอกจิตใต้สำนึกครับตัวนี้อันตรายมาก จิตใต้สำนึกนี่จะ ทำลายระบบทุกอย่าง คือเราคิดแล้วเราต้องทำเพื่อให้จิตใต้สำนึกพลังงานของจิตใต้สำนึกจะได้เคลื่อนเข้าไปสู่จุดมุ่งหมายครับ โอเคนะครับคงเข้าใจนะครับ
ครับ ขอบคุณชายมากนะครับ อ่ะ บูมมีอะไรจะสรุปปิดท้ายนะครับเก็บตกอะไรต่างๆนะว่า คิดว่าชีวิตใหม่นี่สร้างได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะและบูมก็อยากจะสร้างชีวิตใหม่
ครับ
อ่าอย่างน้อยก็เพื่อตัวเองนะนะครับ อ่าเพราะอายุเราก็ยังน้อยแต่ถ้าเราประมาทต่อชีวิตอย่างนี้เรื่อยๆนะเห็นไหม สภาพพวกพี่ๆนี่นะอย่างครูผมนี่ก็ป่วยนะ
แต่ก็ไม่ท้อ
ป่วยนะนี่นี่ก็ป่วยนะฮะ
สู้ต่อ
บางทีเราจะทำอะไรถ้าร่างกายเรามันไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็เหนื่อย คือมันอยากนอนมันเพลียมันมันมัน มันเหนื่อยมากนะจะไปทำอะไร ทั้งที่ใจเราเรียกร้องนะแต่มันไปไม่ได้เพราะว่ากายกับใจมันก็คู่กันบางคนบอกว่ามันอยู่ที่ใจนะแต่อยู่ที่ใจแต่ถ้ากายมันมันไม่ไหวสังขารมันนะมันไปเอายาพิษเอาสารพิษเข้าบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนนะใช้ชีวิตแบบ ประมาทอะนะก็ฝากเอาไว้อ่ะป๊อปมีอะไรที่จะเพิ่มเติมไหมไหม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีหมายถึงบทหมดเหรอ
ไม่หมดครับ
หมดไหม
ไม่หมด
อ่ะหมดไหม
แบตกำลังจะหมดครับ
เอาแบตกำลังไม่เป็นไรนะมีไหม ถ้าถ้ายังนึกไม่ออกนะผมก็ขอสรุปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบูมค่อยๆนึกเพราะเดี๋ยวมันแบตมันหมดนะฮะ ก็มันยังจะต้องติดต่อภาคต่อไปนะครับคุณผู้ฟังอาจจะอารมณ์ค้างนะยังยังยังไม่จบนะฮะยังไม่จบนะฮะมันก็ต้องพูดไปไปเรื่อยๆเพราะว่าในขณะที่แทนที่เราจะพูดคุยกันตามภาษาพี่ๆน้องๆเราก็บันทึกเอาไว้นะครับบันทึกเอาไว้ด้วย สิ่งที่คุณชายเขาโทรมานะฮะตอนกลางคืนนะครับโทรมาทีทีทีเนี่ยนะฮะก็ คือผมก็ ขอบคุณนะฮะเพราะว่าบางบางอย่างนะคำพูดของเขาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นครูของเราได้นะเป็นครูสอนเราในบางสิ่งบางอย่างนะครับเราไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้มันผ่านเลยไปนะครับ แต่บางอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยนะครับแต่ละอย่างแต่ก็ขอฝากว่าเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจทวารทั้งหกเนี่ยนะครับที่จะสิ่งต่างๆมันเข้ามาเราพยายามปิดให้ได้นะครับถ้าเราปิดไม่ได้มันเข้ามานะฮะ รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยมันเข้ามาเลยพอเข้ามาแล้วมันติดนะพอติดแล้วเป็นนิสัยเป็นความเคยชินนะเหมือนที่คุณชายพูดนะครับรู้แต่ก็ทำไม่ได้เพราะมันติดซะแล้วนะมันติดซะแล้วทำยังไงฮะเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องปิดทวารทั้งหกให้ได้โดยสติสติที่จะปิดมันนะที่มันเข้ามาเนี่ยแต่ตามดูตามรู้มันนะนะมีสติตลอดว่าสิ่งนี้ควรไม่ควรสิ่งนี้ดีไม่ดีนะครับ แล้วอย่าเข้าข้างตัวเองให้มากนะพยายามที่จะโทษตัวเองหน่อยนะครับอย่าไปโทษแต่คนอื่นเพราะถ้าเราโทษตัวเองได้เนี่ยเราจะฝึกฝนตนเองได้ ถ้าเราขาดการฝึกฝนเนี่ยเราก็ไปไม่ถึงความสำเร็จนะครับก็ขอให้อย่าประมาทแล้วก็ขอฝากว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะอย่าประโยชน์ตนอย่างเดียวนะครับ มุมมีอะไรไหมฮะ
ก็ชีวิตใหม่สร้างได้ครับ
ก็ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ชมก็ได้ว่าต่อไปนี้ชีวิตของบูมจะเป็นไงมั่ง
ก็ ต่อจากนี้ไปก็เป้าหมายของผมก็ จะบวชให้พ่อให้แม่ ปู่ย่าตายายของผมครับ
ครับ รู้ไหมว่าบวชนี่บวชเพื่ออะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ มีคำหนึ่งที่ผมอยาก ที่นึกให้ที่ผมอยากบวชได้ก็เพราะแม่ผมบอกว่า
อืม
ยายผมบอกว่า จะเป็นอะไรก็ตามขอให้ได้เห็นผมบวชก่อน
อ๋อขอเห็นได้เห็นชายผ้าเหลืองนะ
ก็ ซึ่งทำให้ผมอยากบวชขึ้นมาแต่ท่านก็เสียไปแล้วครับเสียไปประมาณสิบห้าปีได้แล้วครับ
ครับ อ๋อครับ ก็ขอให้วัดที่บูมจะไปบวชนั้นนะครับเป็นวัดที่มีการปฏิบัตินะครับ มีการสอนธรรมะนะฮะแล้วก็อยู่ในระเบียบในศีลอย่าง อย่างเคร่งมันจะได้ช่วยเราในการฝึกฝนชีวิตนะฮะแต่ถ้าไปเจอตรงไหนที่มันไม่ค่อยเคร่งมากนะหย่อนยานเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้นะไปจับยาบ้าในวัดนะฮะที่อำเภอหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังนะ ตรวจจับสามสิบวัดเจอยี่สิบห้าวัดนะฮะยาบ้าในกุฏินะฮะโอ้โหนี่เป็นน่าห่วงว่ามันเข้าไปถึงวัดแล้วเพราะงั้นต้องดูนะว่าจะไปบวชที่ที่วัดไหนนะครับ
ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่อันตรายที่สุด
ก็ใช่ฮะก็คือเจ้าอาวาสนะครับ